เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Garena Undawn กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับผมได้รวบรวมคำถามยอดนิยมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพื่อนพบเจอแต่ละคำถามเราจะแก้ปัญหายังไงแต่ละส่วนเราต้องทำยังไงกันบ้างซึ่งใน part นี้ครับผมได้รวบรวมแนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆแล้วนะส่วนใครที่อยากจะดูแบบละเอียดหรือว่าเจาะลึกนะครับสามารถดูทางตัว i ทางด้านขวา มือของเพื่อนๆได้เลยก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่1กันเลยนะนั่นก็คือหาของ craft ได้จากไหนกันบ้างต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกม Garena Undawn นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะเน้นไปทางด้านของการ PVE เป็นหลักนะครับนั่นคือการฟาร์มการสำรวจ map สำรวจแผนที่หรือว่าเปิดแผนที่ต่างๆครับวัตถุดิบส่วนใหญ่หลักๆที่เราได้รับนะครับนั่นก็คือที่เราได้รับจากการเดินในแผนที่นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการหาหนังสัตว์นะครับการขุดไม้ขุดแร่ การแปรรูปต่างๆครับเวลาเราต้องใช้ทรัพยากรเพื่อนๆสามารถวิ่งตาม map ได้เลยสังเกตที่มุมขวาของ minimap มันจะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วให้เพื่อนๆนะครับไปที่สัญลักษณ์จุดนั้นแล้วทำการยิงหรือว่าทำการตกปลานะครับแต่ละจุดก็จะแตกต่างกันไป เวลาเราทำนะครับหรือว่าได้มานะครับก็จะเป็นวัตถุดิบที่ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับนี่คือของที่เรา ได้รับมานะครับนี่สมุนไพรยานู่นนี่นั่น พอเราได้รับสิ่งนี้มาแล้วครับให้เพื่อนๆนะครับกลับไปที่บ้านของเพื่อนนั่นเอง เมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับให้ทุกคนไปที่โต๊ะครับหรือว่าโต๊ะแปรรูปต่างๆแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้โต๊ะไหนนะส่วนใหญ่ผมจะมาใช้โต๊ะแปรรูปก่อนเพื่อแปรรูปวัตถุดิบที่ผมได้รับมาปึ๊บนี่ พอเราได้แล้วเพื่อนๆอยาก craft อะไรครับ craft ชุด craft วุธก็มาเลือก craft ไปเลยว่าโอเคมันต้องใช้อะไรบ้างโลหะเหล็ก เราสามารถกดตรงนี้เข้าไปได้ครับแล้วก็จะมีตรงบวกนะครับเราก็จะดูว่ามันต้องใช้อะไรซึ่งไอ้พวกนี้ครับเพื่อนๆสามารถกดที่วัตถุดิบชิ้นนั้นกดวิธีการได้รับไม่ว่าจะเป็นการเก็บถ้าใครขยันเนาะตลาดถ้าใครว่า เอามาขายก็สามารถมาซื้อในตลาดได้ซึ่งเขาขายเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีของอื่นที่เราทำพอเราได้ครบแล้วกดทำการ craft ด่วนไปได้เลย นี่เพียงเท่านี้เราก็สามารถ craft ของชิ้นนั้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการในส่วนไหนครับก็สามารถมาหา craft ในส่วนนี้ไปได้เหมือนกันหรือใครอยากจะทำบ้านครับมันก็จะมีอุปกรณ์ตรงโต๊ะนะครับนี่วัตถุดิบเสริมต่างๆอาจจะเพิ่มราวบ้านเพิ่มกำแพง เพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในตัวบ้านนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันโดยที่เรามาดูว่าเราขาดชิ้นส่วนอะไรซึ่งบางชิ้นส่วนครับเรากดที่วัตถุดิบนะฮะเราก็จะบอกว่าเราได้วัตถุดิบชิ้นนี้จากอะไรกันบ้างการเอาดินเหนียวมาผสมหรือถ้าขี้เกียจฟาร์มครับก็จะมีบอกเลยว่าร้านก่อสร้างวัสดุรีไซเคิลนะครับสามารถหาซื้อจากส่วนนี้ได้เหมือนกันนะ อย่างต่อมาครับ อย่างที่2นั่นคือสร้างบ้านยังไง ผมเชื่อว่าบางคนนะครับ การสร้างบ้านในเกมที่เป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมากๆไหนจะหาวัตถุดิบในการสร้างไหนจะดีไซน์ไหนจะหาแปลนหาแบบนู่นนี่นั่น ซึ่งมันเสียเวลามากๆเลย คือผมก็ไม่ใช่คนหัว art นะเว้ยแล้วผมไม่รู้จะออกแบบบ้านยังไงจะทำบ้านยังไงให้สวยเพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งในตัวนี้ครับตัวเกมได้ทำการแก้ไขในส่วนนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับนั่นคือการเพิ่มระบบ template บ้าน ในส่วนของระบบ template บ้านครับมันจะมีสไตล์บ้าน แต่ละสไตล์ให้เพื่อนเลือกดูนะว่า เพื่อนสนใจแบบไหน ต้องบอกอีกก่อนว่าสไตล์นี้เป็นแค่สไตล์ที่ตัวเกมแนะนำมา แต่นะครับยังมีบางแปลนที่มีการสร้างนะครับหรือว่าขายที่เราต้องซื้อมาเองนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบกิจกรรมนี้ แต่ละแปลนพวกนี้จะถูกอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆครับตามเลเวลบ้านที่เราจะต้องเจอหรือว่าอาจจะมีการอัปเดตในอนาคต มันจะมาเรื่อยๆเราก็สามารถมาดูได้ว่าเอ้ยบ้านอย่างนี้ สวยไหมนะ สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการบ้านชิ้นนี้นะครับมันจะมีทางด้านซ้ายให้เพื่อนเลือกนะว่าจะตกแต่งกับไม่ตกแต่ง ในส่วนตกแต่งครับมันจะมีแต้มบ้านแล้วก็สิ่งที่เราต้องสร้างเนี่ยมันจะเยอะขึ้นบางชิ้นมันเป็นอันที่ล็อกอยู่แต่เราไม่มีแปลนเราจะทำไม่ได้ ให้เราไปที่แบบว่าไม่ตกแต่งครับ ไม่ตกแต่งครับแต้มบ้านจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะครับ 591,150 ตัววัสดุ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับกดไปที่คราฟเร็ว เมื่อเรามากดมาแล้วครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าคุณต้องใช้วัสดุแผ่นดินเหนียวดินแดง ไม้หินนู่นนี่นั่นนะครับไอ้นี่คือสิ่งที่คุณต้องใช้แล้วก็ต้องไปทำการฟาร์มไม้กับหินคือใช้เยอะมากและสิ่งสำคัญต่อมาครับนั่นก็คือพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวแต่ละชนิดครับคุณต้องซื้อมาแล้วก็ ปลดล็อกก่อนนะครับที่จะสามารถทำได้ซึ่งบางพิมพ์เขียวเนี่ยจะเป็นการ สำเร็จภารกิจนะครับค่าความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่าภารกิจนั้นๆจะให้อะไรเรานะฮะอันนี้คือวิธีการสร้างบ้านเมื่อเราได้แปลนหรือว่าได้แบบที่เราต้องการแล้วเพื่อนๆก็ทำการสร้างได้เลยมันก็จะทำการอัปโหลดขึ้นมาแบบนี้นี่ไงสวยงามนะครับไม่ต้องทำเองที่เหลือเราก็ไปตกแต่งแล้วกันว่าเราจะตกแต่งอะไร อย่างต่อมาครับอย่างที่3เงินในเกมหายังไงสำหรับใครอยากรู้วิธีการหาเงินในเกมแบบละเอียดครับตัว i ทางด้านขวาสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ผมได้ทำการสรุปแล้วก็รวบรวมวิธีให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนถ้าอยากให้พูดให้เข้าใจคร่าวๆเลยก็คือเงินในเกมมันจะแบ่งออกเป็น3สกุลเงินหลักๆนะครับขอไม่นับในส่วนของการเติมนะครับมันจะมีค่าเงินนะครับแล้วก็เหรียญ Gold กับ Silver Gold ใช้ในการซื้อของในร้านค้าตลาดนะครับซื้อทุกอย่างที่เราสามารถซื้อได้นอกจากนี้ครับยังเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปซื้อในส่วนของพิมพ์เขียวต่างๆในตัวเกมได้เช่นเดียวกันในส่วนนี้ครับคุณสามารถหาโกได้ง่ายคือการคราฟของมาขายนั่นเองจะขายเป็นของชิ้นใหญ่เลยหรือว่าจะขายเป็นพวกวัตถุดิบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะครับก็กดกดกดขายไปเลยครับยังไงก็มีคนมาซื้อเราแน่นอน ส่วนใครอยากขายเพิ่มครับมันก็จะมีช่องว่างในการปลดโดยที่ใช้ประมาณ 1,000 ทองในการปลดนั่นเองตอนนี้เราสามารถประมูลนะครับหรือว่าจะรอประมูลของต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับไปครับมาถ้าได้ของทองขึ้นมานี่คือก็ร่ำรวยกันไปอีกเรื่องหนึ่งเลยส่วนค่าเงินนะครับ ในส่วนของคูปองแต้มเงินก็คือการที่เราทำภารกิจต่างๆภายในเกมครับค่าความสำเร็จนู่นนี่นั่นมันก็จะได้รับมานั่นเองครับในส่วนนี้ก็เปรียบเสมือน cash อัตรา1:10นั่นเองนะฮะ อย่างต่อมาครับอย่างที่ 4 อะไรไม่ควรใช้บ้างก็สืบเนื่องจาก หัวข้อที่แล้วนะครับส่วนที่สำคัญครับก็คือพวกค่าเงินนั่นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือคูปอง แต้มค่าเงินซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ หาได้ค่อนข้างยากและเป็นสิ่งที่เราใช้ในการซื้อของในหอร้านค้าหอร้านค้าจะประกอบอะไรบ้างนะครับก็เอาง่ายๆคือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกวัตถุดิบการอัปเกรดต่างๆเนี่ย หอร้านค้าก็จะมีมาขายนะครับเนี่ย พิมพ์เขียวเนี่ยมีขายเกราะเสริม อนุภาคซิลิคอนนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ครับมันจะเป็นในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆครับอันนี้ก็ไว้ขัดเกลาอันนี้ก็ไว้เสริมพวกอุปกรณ์สวมใส่อันนี้ก็ไว้อัพ accessory ของอาวุธแล้วก็อันนี้ก็จะไว้ในอัพ ตัวละครอัพอุปกรณ์นะครับอาวุธและอุปกรณ์มันก็จะมีในส่วนของการจำกัดการซื้อแต่ละวันนะ ยิ่ง ถ้าสำคัญก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้นะครับไอ้ส่วนไหนที่ใช้เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยมันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยอนาคตหรือว่าตอนเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยพวกเนี้ยใช้เยอะจริงๆนะครับ ไปเราทำการอัพไปนี่พลังก็จะทำการ กระโดดขึ้นมานะครับอันนี้คือการอัพ ประมาณนี้นะครับ อย่างต่อมาครับเก็บเวลต่อไม่ได้เกิดจากอะไรอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทางตัวเกม Garena Undawn เนี่ยได้มีการล็อก limit level ของเพื่อนๆไว้นะครับ ซึ่งแต่ละวันจะทำการปลดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะช่วงแรกๆก็จะจำกัดอยู่ที่เลเวล15เลเวล24นะครับ29 33จนกระทั่งถึงเลเวล37ซึ่งบางคนแบบว่าเอ้ยผม35ทำไมผมไปต่อไม่ได้การที่คุณเลเวลไปต่อไม่ได้ครับเกิดจากการที่คุณยังไม่ได้ทำการอัปเกรดบ้านนะครับการอัปเกรดบ้านในที่นี้นะครับมันจะมีเงื่อนไขการอัปเกรดนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ คือ 1 แต้มบ้านนะครับแต้มบ้านได้จากอะไรก็คือได้จากสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ภายในบ้านของคุณไม่ว่าจะเป็นพวก เฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่ากำแพงบ้านต่างๆครับนั่นก็คือสิ่งปลูกสร้างมันจะมีค่าแต้ม พอเราทำเงื่อนไขตรงค่าแต้มแล้วใช่ไหมครับจากต่อมาครับมันจะมีเงื่อนไขคือเลเวลผู้เล่นต้องถึงเลเวลที่เท่าไหร่เช่นผมตอนนี้เลเวล35ผมสามารถเลื่อนค่าได้แล้วอ่ะแต้มบ้านผมถึงแล้วเนี่ยผมก็สามารถอัปเกรดบ้านเป็นเลเวล6ได้ บ้านก็จะไปเรื่อยๆนะครับจนถึงกระทั่งเลเวล10ที่อยู่กับเงื่อนไขและเวลาเราปลดแต่ละครั้งครับมันจะทำการปลด max level ของเราไปโดยตัวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วเราควรทำนะ พูดถึงขายของ สักพักขายหมดแล้วโอ้โหไวมากเห็นไหมทุกคนคือขายของไวมากถ้าใครสายฟาร์มสายอะไรคือสบายแน่นอนเกมนี้ อย่างต่อมาครับนั่นคือเพิ่มค่าสุขภาพยังไงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวิธีการเพิ่มค่าสุขภาพนะครับให้ทุกคนไปที่ตัว U นะครับหรือว่าทางซ้ายนะครับมันจะมีของค่าสุขภาพ ค่าสุขภาพแต่ละค่าก็จะบ่งบอกแตกต่างกันไปครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างกายแล้วก็ต้องทำความสะอาดจิตใจก็ต้องอ่านหนังสือทำให้สุขภาพจิตใจดีนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะอาดแล้วคิดไปเกิดจากอะไรนะครับเสื้อผ้าสกปรกเราก็ต้องไปทำการ ซักเสื้อนะครับนี่มันจะมีคำว่าล้างหน้า ซักผ้านะครับเราสามารถไปทำในส่วนนี้ได้แล้วก็จะมีของการเผาผลาญก็กดออกกำลังกายซึ่งการเผาผลาญนี่มันออกง่ายสุดแล้ว นี่แล้วก็กดออกกำลังกาย มันก็จะเป็นการเผาผลาญส่วนใครอยากจะอาบน้ำอะไรเนี่ยคือต้องทำห้องน้ำขึ้นมาทำ อ่างอาบน้ำขึ้นมานะครับเราก็สามารถ เคลียร์ในส่วนนั้นไปได้นะครับก็ต้องบอกนี่ว่าตัวเกมค่อนข้างอิงกับหลักความเป็นจริงอยู่พอสมควรเลยนะที่เราต้องอาบน้ำอาบอะไรนะครับทุกคน นี่เราก็ทำการออกกำลังกายไป ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มค่าสุขภาพของตัวละครของเราได้แล้วนะครับคือสิ่งที่สำคัญครับเพื่อนๆควรดูสถานะตรงซ้ายบนด้วยนะยิ่งค่าสุขภาพเราดีการเผาผลาญดีความอิ่มตัวนู่นนี่นั่นดีครับมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่โดน damage ที่ แรงเกินไปนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวละครเราอึดในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำถามยอดนิยมสำหรับมือใหม่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนะส่วนใน part นี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วใครที่ชอบฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ